ประจำสถานที่แห่งนี้ จะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีนะครับ วันนี้ก็จะเลยถือโอกาสได้ ขอขมาลาโทษในการที่เราจะเข้ามาถ่ายทำด้วย ในการที่เราเข้ามาในพื้นที่ด้วย นะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ อาจจะ ประมาทพลาดพลั้งรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับ ก็ต้องกราบขอขมาลาโทษ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นอยู่นะครับ
สตุละโอ้ยคนเจ้าหมอสม บาเจียใจตูด คนเจ้าสม มาคนเจ้า คนเจ้าหมอมันลบหลู่ดูถูกไอ้ที่คนเจ้าหมอสมโชคสมเลียบให้บ้าน เอฟ ซี กี่ไอ้ เมื่อนาก็ไอ้เคยมาโนเดอร์เราเคย เลขงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ก็ ลอยเราปรอกมอเลขเจ็ดเจ็ด คนเจ้ามันมอ ดูถูกดูทางที่คนเจ้าหมอสมเรา ก็เจ้ามาสมสมบัติสมาสมโชคสมเรียบ ถ้าคนเจ้า ลบหลู่ดูถูกไอ้เด้อเราเอาคนเจ้ามาสมโดยเฉพาะเลยนะ ไอ้เรากี่บ้านเธอปฏิเธอ เรือนตัวอ้อยเน่าเรา ถูกเสียงทายนี่ก็เจงเล็กมาตรงกลางเรื่องเอาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่เจงเล็กหกเจ็ดเจ็ด เราเอากี่บ้านเอาโกนเอาใจก็เคยกดยอดมันก็ไอ้เจงเจ็ดเจ็ดมันเล็กนี่ เราเล็กนะเจงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ก็เชิญมอในทูบเดิน
ทำไมมือสั่นแท้
ไม่รู้มาตรงนี้ผม
มา มา
มือสั่นตลอดเลย
มาที่นี่ทำไมมือสั่นตลอดเลย มันสั่นยังไง เห็นจุดธูปแล้วสั่นมากเลย
ครับ หลวงปู่จับมือ เขียนเลขให้ถูกหรือไงว่าผมก็
มือสั่นเลย
สั่นตลอดเลย
อ๋อ ครับเรามาลุ้นตัวเลขว่าจะได้เป็นเลขตัวไหนเด้อคุณผู้ชมนะครับวันนี้ได้มีโอกาสที่มานะครับมี
ถูกจับมาสิบห้าพอดี
สิบห้าโอ้เสียดายหนึ่งห้าออกไปแล้ว
งวดที่แล้วก็ได้ยินเสียงกระเหว่าร้องเก้าห้าเก้าห้า
โอ้ในขณะ
ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ที่ อ๋อ
แต่ช่วงนั้นก็ กระเหว่าร้องแต่เลขงวดนั้นก็ได้อะไรห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้าเนาะงวดที่ผ่านมาห้า
แต่มันไม่โดนโดนห้าตัวเดียวแต่เสียงกระเหว่านี่โดนเต็มๆเลยเก้าห้าเก้าห้า ก็ลองดูคลิปงวดก่อนก็น่าจะได้ยิน
ครับ
ครับ
ก็ทักอยู่ว่าเออเก้าห้า เสียงชัดมากเลยก็วาวร้องเนาะอยู่ในคลิปนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ฟ้า เอ็ม ร้อยที่ผมเอามาถวาย
ครับก็รอลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมนะครับที่นี่นะฮะ ว่าจะได้เป็นตัวไหน หลังจากที่เราจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ ขอขมาลาโทษขอขมาในการถ่ายภาพถ่ายทำนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับเนี่ย ได้ตัวเลขชัดๆเลยนะครับ ดูไกลๆก่อน ดูชัดๆเลยนะครับ ห้าหนึ่งสองนะครับคุณผู้ชมห้าหนึ่งสอง ดูแบบชัดๆเลยนะครับตัวเลขออกมาเลยนะครับชัดๆนะครับห้าหนึ่งสอง ครับนะครับเราก็ดูได้นะครับอาจจะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้นะห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ห้าหนึ่งสองเนี่ยเนาะชัดๆมากเลย
ครับ
ห้าหนึ่งสองตีเป็นไงพี่ทัศน์แบบนี้
ห้าหนึ่งสองผมตีเป็นหกสอง
หกสองอ๋อหนึ่งสองหนึ่งสองก็เป็น
ครับ
ตีเป็นหกสองบ่
เลขสองหรือเลขเจ็ดตัว
ผมก็ดูเหมือนกับเลขเจ็ดนะไม่ใช่ เจ็ดไม่ใช่เหรอ เจ็ดกับสองตัวเดียวกัน
เดียวกัน
อ๋อคุณผู้ชมดูด้วยนะครับบางทีก็ดูเหมือนเจ็ด
ห้า ห้าหนึ่งสองหรือห้าหนึ่งเจ็ด
ถ้าไม่ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ ครับ
เดี๋ยวผมจะตีเป็นอย่างอื่นหรือผมตีเป็นหกสอง
เป็นหกสองอืม
ครับ
นะครับนี่เด้อคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่เรา จุดธูปเสียงทายนะครับ หลังจากที่เราขอขมาอย่างที่ คณะขอขมาลาโทษขอพรขอโชคขอลาภก็ได้ตัวเลขมาแล้วฝากแฟนๆเลยนะครับนะครับห้าหนึ่งสองหรือห้าหนึ่งเจ็ด อ่ะ เป็นแนวทางเลยครับขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยเดี๋ยวขอให้ดูบาทนิดนึงนะครับ อ่ะวันนี้ยังไม่ได้ถ่ายบาท อ่ะ โอ้โหทุ่มเทมากเลยนี่ ในบาทเห็นเลขอะไรบ้างพี่ทัศน์นะ ในบาทเห็นเลขอะไรไหม
ผมขอชี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ พี่ทัศน์ชี้นิดนึงนะครับเลขที่เห็นเลย
อันนี้เลขเจ็ดเด้อ
เจ็ดใช่ไหม
ครับเลขเจ็ดดูเอา
เลขเจ็ดดูเอาเลยคุณผู้ชมนะ เห็นเหมือนกันนะ
เลขสี่
เลขสี่ใช่ไหมเจ็ดสี่
ครับเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ
อ่าเลขในบาทเจ็ดสี่หนึ่งเลขมันเดิมหมอหรือว่าเลขมาใหม่
มาใหม่
มาใหม่เจ็ดสี่หนึ่งครับเลขในบาทเจ็ดสี่หนึ่งครับคุณผู้ชม
ครับ
นะครับนี่เราอยู่ที่
อันนี้ขอชี้ด้วยลูกตาหนึ่งเจ็ด
นี่เจ็ดอ่ะ
นี่สี่
นี่สี่
นี่หนึ่ง
นี่หนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชี้แล้วนะครับ
แต่วันนี้ไม่ค่อยชัด
ขออนุญาต ท่านแล้วนะครับชี้ไอ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่กับ อ่าถือว่ากระท่อมละสังขารหลวงปู่กันแล้วกันนะครับห่างจากกระท่อมละสังขารหลวงปู่ประมาณ
กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งนะครับกิโลครึ่งนะครับก็จะที่นี่ก็จะมี อ่ากระท่อมไม้พยุงหลวงปู่นะครับที่เสาหายแล้วก็จะมี บาตรอาถรรพ์ที่เห็นนะครับ เราไม่รู้ว่าจะเป็นบาตรหลวงปู่สวงหรือเปล่านะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับขอเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญเลยคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยนะครับตอนนี้ร้อนมาก ขอบคุณครับเฮงๆรวยๆเด้อไปหาเลขแล้วอาจารย์บอยเลขตัวไหนเมื่อกี้เนี่ย
หลังจากที่เราสาธุ
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยโอ้โหนี่ เป็นบุญวาสนานะครับไปหาเลขด้วยกันนะครับ
ครับ
เนี่ยเลข โอ้ยห้าห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
เมื่อกี้มันห้าหนึ่งสองห้าสองหนึ่งกลับอ๋อ
ใช่ อ่าห้าหนึ่งสองห้าสองหนึ่งกลับกัน
ได้เลข
แล้วก็เซียมซีก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยมั้ย
แล้วก็เซียมซีเลขเซียมซี
อ๋อ
ห้าสองหนึ่งเลขพศแม่ค้าพอดีเลย
โอ้เลขไหมครับพศโอ้ยทำไมมันตรงแต่
อืม
ก็
ห้าสองหนึ่งห้าหนึ่งสอง
ถึงว่าอยู่
ครับ
ปกติแม่ค้า
สลับกัน
สลับกันอันนี้หมดหรือยังเนี่ย
อ่ะแม่ค้าหมดหรือ
โอ
ยังไม่ได้ดึง
ยัง ยังไม่ได้ดึง้เลยแม่ค้าเพิ่งเย็บเลย
เอ
จ้ะยังไม่ได้ดึง
่อยังยังไม่ได้นั่นเลย
นี่เลขนี้แม่พี่ถ้าเอาอย่าลืมได้นี่
อืม
ส่งท้ายปีเก่าเอา งวดงวดก่อนแม่ค้าที่ดึงเลขหกห้าสามเพราะว่ารู้ว่ามันต้องออกเลขหน้ามันมาจริงๆ
ได้ครับ
ครับก็เลขนี้ก็สวยแล้วครับห้าสองหนึ่งไปเอาที่บาทอะไรนะบาท
เลขพศเก่า
อ่าบาทบาทสาร
บาทอาถรรพ์
เป็นบาทสารเป็นบาทโบราณบาทเก่า
อืม บาทเก่า
ครับ
ซึ่ง
อ่า
ต้องคนดูเป็นถึงจะรู้ว่าบาทสารบาทเก่า
ใช่ อ่าบาทนี้ก็ ถ้าคนบวชมานานเกินสี่สิบปีหมายถึงว่ามีอายุสี่สิบขึ้น
ครับ
ก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีว่าเป็นบาทสารแล้วก็เป็นบาทเก่า นะครับนะเพราะว่าสมัยนี้อ่าไม่มีแล้ว
บาทแบบนี้ได้ยินเขาว่าเอา หัวกะโหลกอ่าพูดตรงๆหัวกะโหลกผีอะไรบ้างไปฝังไว้ตามมือเขาก็ทำ
ใช่
ทำกันสมัยก่อน
คือคนเล่นคนเล่นไสยศาสตร์เนี่ยนะครับจะทำให้ จะทำให้ธุรกิจของคนเจ๊งจะทำให้บ้าน <coughs> ของคนคมันเป็นที่มาที่ไปของคำว่าบ้านแตกสาแหรกขาด <coughs> นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเองธุรกิจเนี่ยขายดีๆอยู่เนี่ยถ้าเจอแบบนี้รับรองได้ปิดร้านสนิทนะครับเจ๊งแน่
ถ้า ถ้าเจอบาทที่เขาทำแบบนี้
ใช่นี่แหละที่บาทสารที่เขาบอกว่าบาทแตกใช้บาทแตกทำ นะครับนี่คือใช้บาทสารทำ
อืม บาทสารทำบาทแตกอ๋อ
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะเอาเหล็กมามาตีเป็นบาทแล้วก็จะ คือมันจะประกบกันสารลักษณะประเภทอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นตะตะเข็บเนี่ยบาทตะเข็บเนี่ยบางคนก็เรียกบาทสารบางคนก็เรียกบาทตะเข็บเขาจะประสานกันอย่างนี้
ครับ บาทตะเข็บ อืม
นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเพียงแค่ใส่ข้าวมันจะไม่แตก
อืม
แต่ถ้าบาทนี่แตกออกมาเมื่อไหร่เนี่ยทางไสยศาสตร์เนี่ยเขาเล่นกันเขาก็จะเอาไปมันก็จะเป็นแผ่น
ก็เล่นกัน
มันจะเป็นแผ่นเหมือนลักษณะของจีวรพระนี่แหละ
อืม
บาทบาทบาทตะเข็บหรือบาทสารเนี่ย แล้วเขาก็จะใช้ ถ้ามีทางไสยศาสตร์เองเนี่ยเขาเล่นกันลักษณะของการที่ มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหรือมีถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยเขาจะเอาไปฝังดิน นะครับหรือเอาไปฝังไว้หน้าบ้านหรือเอาไปไว้ในร้านอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเขาทำ รับรองได้ครอบครัวที่ว่ารักกันชอบกันเนี่ยนะครับไม่เกินสามวัน
แตกกันหมดเลย
นะยังไงก็บ้านแตกสาแหรกขาดร้านที่ว่าขายดีๆเนี่ยนะครับ มายังไงก็เจ๊ง
เจ๊ง
นะครับปิดตัวแบบที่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 ว่าเอ๊ะทำไมคนเดินผ่านแล้วไม่เข้าร้านเพราะว่าเขาจะเห็นของบางอย่าง
สนิท อืม
อยู่ที่หน้าร้านเรา นะครับ
อืม
นะส่วนหนึ่งเขาเรียกปิดหูปิดตาเหมือนกัน
ครับเป็นแนวทางเนาะอาจารย์นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นโบราณเขาคุยกันมานานมากเรื่องนี้
ครับ อ่า ใช่
นะครับก็ขอบคุณอาจารย์บอยมากนะครับแทนความรู้ครับครับผม
ครับผมยินดี อ่ บาทโบราณตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับผม บาทนี้ก็ ตั้งแต่ ผมแต่งงานมาน่าจะปีสามสี่ พอมาทำงานที่นี่ก็เห็นบาทอยู่ เขาเรียกตะเรียมตุกบาท ครับ
อืม
ตะเรียมตุกบาทเป็นชื่อที่เขาเล่าขานมาตั้งแต่ แต่แต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้
ครับ
แต่ได้ยินเขาบอกว่าตะเรียมตุกบาท ผมมาก็บอกว่า นี่ตะเรียมตุกบาทเป็นยังไง ก็มาเดินผ่านแต่ก่อนจะเป็นทางลงตรงนี้ทางลงลงไปไปสวนก็เรียกสวน แต่พอมองมองไปตรงนั้นก็เห็นบาทเขาก็บอก แต่ถามพ่อพ่อตาว่าพ่อบาท บาทตรงนี้ ใครเอามาไว้ พ่อก็บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อืม
แต่เขาพูดกันทั้งหมู่บ้านหรือ ที่ที่คนมาตรงนี้เขาจะเรียกว่าตะเรียมตุกบาท
ครับ
ครับถ้าภาษาไทยก็เป็น ตะเรียมเก็บบาทไว้
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่สวงหรือเป็นของใครอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเรายังไม่ฟันธง
ว่าเป็นของใครครับ
ครับ
ก็มา ตั้งแต่นั้นมาก็เห็นอยู่แบบนี้ แต่ไหนแต่ไรเวลาใครเดินผ่านตรงนี้ถ้าไม่บอกว่า
ครับ อืม
ถ้าไปไร่ไปสวนถ้าไม่บอกว่าโอ้ตา โกนเจ้าเตาบอเตาจึงกาถ้าไม่บอกอย่างนี้ก็จะเป็นไข้ ครับถ้าเป็นเด็กน้อยยิ่งเร็ว
อืม อืม
กลับบ้านปุ๊บเป็นไข้เลยครับเวลาไป ถ้าเขมรเขาเรียกไปเป็นโจลโบลนั่นแหละ
ครับ
เขาก็บอกว่าตาถาม ไม่ไม่ได้บอกเขาว่าไปนู่นไปนี่
อืม
ก็จะเป็นไข้
อืม
ครับ
เหมือนลักษณะของการเดินผ่าน
ครับคือเดินผ่านไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว
เดินผ่านแล้วก็ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วท่านก็ถาม
ครับ ครับ
นะแล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกท่าน
ครับ ครับ
อ๋อ อาอาจจะเป็นละเลยไปเนาะ
อ่า ก็ครับ
ครับ
แต่แต่ถ้าคนที่เคยรู้แล้วเวลาผ่านไปไหนก็บอกว่า
อืม
ตาเออคนเจ้าเตาบอกเตาจังกาก็ไม่ทะเนนรีงก็จะพูดเด่นแบบนี้
อืม
ครับ ก็จะไม่เป็นไร
ครับ
ครับผม
อันนี้ มีมานานหรือยังครับ
อันนี้ ก่อนผมแต่งงานก็ได้ได้ยินเสียงว่าก็ได้ยินเขาบอกว่าบาทก็มีอยู่ตรงนี้
ก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
ผมแต่งงานปีสามสี่ก็อยู่ตรงนี้ที่เดิม
ครับ โอ้ นานแล้วนะเนี่ย
ครับ นานก็น่าจะนานพอสมควร
นานมาก นานมากแล้ว
ครับ
นั่นก็แปลว่า บาทนี้มัน คือ คนต้องต้องคนอายุสี่สิบปีขึ้นน่ะ
ครับ
นะถึงจะรู้ว่าอ๋อบาทสารมีมีอยู่แล้วก็บาทสารแบบนี้เองเนี่ย จริง ๆก็ ก็ นานแล้วนะ
ครับ
ครับ อืม
จนจนทุกวันเขาเขาใส่ชื่อตรงนี้มาเป็นตะตะเรียมตุบาท
อืม
ที่ผ่านมาตรงนั้นก็ อันนั้นตรงน้ำหายเขาเรียก ตะเรียมตึกบัตร
อืม
คือตะเรียมน้ำหายเป็นภาษาไทย
ครับ
ครับมันไหลตรงนี้แล้วไปออกทางโน้น
อืม ครับ
ครับก็เป็นตำนาน
อ๋อ ตรงนี้เดิมทีเคยเป็นทางผ่าน
ครับทางลงตรงนี้ครับ ที่ลงเดินตรงนี้ก็จะเป็นทางผ่านตรงนี้
ครับ
ทางขึ้นรถไถพอ พอเขาทำมันทำอะไรก็เอาทางลงถนนทุกวัน
ครับ
ครับ
อืม
แต่ก่อนก็ไม่ใช่ว่าเป็นทางลงก็โล่งอย่างนี้มันจะมีป่าอย่างนั้นแหละจะมีต้นใหญ่ๆขึ้นสูงๆก็จะมีเฉพาะทางลง
ครับ อ๋อ
ครับแต่ก่อนก็จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อแต่ก็น่าแปลกใจนะ มองยังไงก็เหมือนงูหรือเหมือนเต่ามองได้ทั้งสองแบบ
ครับใช่ครับ
มองไปก็จะเหมือนเนาะอืม
อ่า แล้วก็ปกบาท ปกบาทเนี่ยนะเข้าไปข้างในซอกข้างใน มองเข้าไปจากนี้ก็ยังมองเห็นนะครับ เออมองซอกเข้าข้างใน สวยงามมาก
ครับ
อืม
แต่ก่อนถ้านอนป่าเนี่ยถ้าไม่ไม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนี่นอนไม่ได้
อ๋อครับ
ครับ ผมมานอนคนเดียว ถ้าไม่ได้ไหว้สักวันหนึ่งนี่ นอนไม่หลับเลย
หมายถึงว่าหลวงปู่สวงตรงนี้ที่ไปเนี่ยก็ต้องผ่านตรงนี้เหมือนกันตอนที่ไปกระท่อมพี่
ครับก็ผ่านตรงนี้เพราะทางลงตรงนี้ ครับ
อ๋อ
แต่ท่านก็ไม่ได้เข้าลงไปดูก็ท่านนั่งรถไถแล้วแต่คนขับไปผมก็ขับก็ไปจอดแล้วท่านก็ลง
ครับ
ครับ
อืม
ลงไปก็ขึ้นบนกระท่อมแล้วก็นั่ง ครับ
อืมอืมอืม
เวลาท่านนอนท่านก็ไปลูบไม้พยุงต้นไอ้เสาพยุงนั่นนี่แหละ
ครับ
แต่อันนี้ผมการันตีไม่ได้ว่าท่านเขียนหรือไม่เขียนอันนี้ผมเพราะผมไม่เห็น
อืม
ครับเพราะมันนานแล้ว
ครับ
ครับ แต่ปกติท่านอยู่กระท่อมตรงไหนท่านก็ต้องเขียน แต่นี่ไม่เห็นก็คือบอกว่าไม่เห็น
อ๋อ
ครับเราไปแต่งเรื่องไม่ได้
เพราะเราก็ไม่ได้เห็นกับตาเนาะ
ครับไม่ได้เห็นกับตา
อืมครับ
ครับผม โอเค ทางโน้นทางโน้นแต่ก่อนจะมีศาลเจ้าที่ ไอ้คนเดินผ่าน
อืม
เขาไม่สบายเขามาบนบานแล้วก็
จานบอยมาแล้วเป็นยังไงครับเนี่ยมองไป
มองมองเนี่ยผมเดินไปถึงตรงเนี้ยผมมองเห็นเลย งูเลยอ่ะ
แปดหนึ่งเนาะ
งูเลยอ่ะ
งูเลยใช่ไหมอ๋อ
พอไปมองเห็นตรงซอกหินเมื่อกี้ที่ผมเห็น นั่นอ่ะคือเต่า
เต่า
มันเหมือนกระดองเต่าไงผมก็เลยนึกถึงพญาเต่าเลื่อนนะ
เหมือนกระดองเต่านะ พญาเต่าอ๋อ
อ่าพญาเต่าเลื่อนเนี่ย
พญาเต่ากับพญางูเลยอ่าปู่
ครับ
เพราะตรงนี้มันเป็น ไอ้จะมีรูเข้าไปลืมไอาจารย์บอยดูรูเข้าไปเนี่ยไม่แน่อาจจะไปถึงถ้ำผาไซก็ได้รูที่เออมันมีรูนะมีถ้ำตรงข้างล่างด้วย
ใช่ ใช่
เพราะใต้หินนี่จะมี รูเข้าไปอยู่ไม่รู้ไปถึงไหน
เพราะว่าทานน้ำตรงตรงกระท่อมพี่ไหลมาจากถ้ำผาสัตว์ครับ
อืม
ครับมันไหลจากตรงนู้นแหละมาทางนี้แล้วก็มีมาจากโคกถมมัน มันสามจุดไปนี่จุดหนึ่งไปนี่สอง
อืม
แล้วลงไปนี่อีก
ครับ
คือ ทางนี้จะน้ำนี่จะลงไปที่สะพานบ้านจาน
อืมนั่นแหละผมว่าแล้วเชียว
อ๋อ น่าจะมาจากถ้ำผาไซจริงๆอะเนาะอ๋อน้ำอ๋อ
ใช่
มันไม่ถึงถ้ำหรอกพี่แต่มันถึงเขาเรียกตึกเจงตึกเจง
ก็นั่นก็มา
เขตเขตนั่นแหละ
ต้นน้ำตาน้ำ
ต้นน้ำ
ครับ